จังหวะนั้นพอดีไม่เป็นไร
ก็มีเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นมารอดูกันว่าในราวที่
เดี๋ยวดูแข่งกันก่อนมา
หนึ่ง ระหว่าง เซเว่น by เซเว่น City ครับกับดูไว้ที่มาจากว่า
อืม
Universe จะเป็นอย่างไรนั่นเองครับดูไว้อยู่ในชุดสีขาวหลอดเลือดสีฟ้าครับส่วนเซเว่นเนี่ยน่าจะเป็นชุดสีดำนั่นเองชุดสีดำม่วงเนาะหลอดเลือดสีแดง
อืม
อืม เอาละครับเริ่ม fight กันแล้วนะครับตรงกลางมีการแลกกันไปก่อนแล้วคนละหนึ่งถึงสองคิวด้วยกันครับตัดกันมาเนี่ยดูเหมือนว่านี่แหละฮะการ burst damage ของปลาฉลามครับอูเกวครับไป burst มาได้อยู่เหมือนกันครับเช่นเดียวกับดูไว้ตอนนี้โดนทางด้านของเซเว่นตัดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับก็อันตรายอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมครับในการชนแบบนี้แล้วทางด้านของโซเองบนไม้มาจากทางด้านของโซมาแต่ว่าสามคิวมาจากทางฝั่งของดูไว้เหมือนกับว่า
ไหวไหม โจโจบัตเตอร์ โซโชว์ของในโซโซ ชิวชิวเซเว่นไหว
ได้คิวมาเนี่ยก็จะมีติดเพื่อนมาบ้างนะโดยทำให้ตัดตัวผู้เล่นของดูไว้ไปครับแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับต้องรีแล้วนะเพราะฝั่งของเซเว่นเนี่ยก็มีตัวจำนวนคนที่มากกว่าและเลือกที่จะ refight กลับมาต้องรอดูกลางเกมนะครับว่าจะเป็นฝ่ายไหนที่จะได้เปรียบไปครับ
ต้องเก็บไอ้ดรอปเก็บอะไรไหม โหตาเจส โหตาเจสแกตายเฉยเลย ตาเบตาเบ โอ้ ตาเบกูโดน
โอ้โหตัดภาพมาตรงนี้ครับขนมจีนเบี่ยงไม้มาตัดไปได้หัวหนึ่งเลยครับผมแต่ว่าถ้าดูจากจำนวนคนเนี่ยก็ถือว่ายังสูสีกันอยู่นะแม้ดูไว้ในช่วงแรกจะตกไปบ้างครับผมตัดภาพตรงนี้โอ้โหเทเลอร์มันจะสไลด์มันโดนไม้ไปซะอย่างนั้นครับทำให้ตอนนี้เนี่ยดูไว้เหลืออยู่
โซชุบเบฮะ เฮ้ยมัน reset คืนได้นะเนี่ย ตาบัตตาแล้วให้หน่อยเหอะ ลำขาดวะ มีเจอหลาดไหม
สิบสอง คนในขณะที่เซเว่นอยู่ สิบแปด คนครับครึ่งครึ่งกันอยู่แบบนี้อยู่สักพักหนึ่งแล้วครับต้องรอดูว่าดูไว้เนี่ยจะสามารถชุบตัวเองขึ้นมาได้หรือไม่นั่นเองครับผมเซเว่นก็พยายามจะไล่ปิดมาเรื่อยๆครับนี่ฮะอย่างมีตัวชุบอยู่ตรงนี้เป็นเบ
โฟก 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 เออ
โอ้โห
โดนแทงคอไปเรียบร้อยครับทำให้ชุบขึ้นมาไม่ได้ฮะ
เอาหน่อยน้อง
เอาละฮะทางฝั่งของเซเว่นเริ่มเล่นเป็น fight ใหญ่ครับเหมือนกับว่าระดมคนมาแล้วในจุดๆเดียวแต่ก็ต้องโฟกัสที่กล่อง
นิกกี้ไม่ได้เล่นปืนเหรอวะ เอ้ยมันจะมาเก็บไอ้ดรอป
airdrop อยู่เหมือนกันปล่อยให้ละสายตาไม่ได้เพราะฝั่งของดูไว้แกก็เห็นแล้วว่าบริเวณตรงนี้เหมือนจะฉวยโอกาสในการเก็บ airdrop ได้วัดกันมาตอนนี้มันนาวเหมือนจะอุปสรรคเพราะฝั่งของเซเว่นแกมีสองคนด้วยกันแล้วเหมือนจะงัดลงไปไปไซมอนมีปืนยิงใส่ผู้เล่นหรือเปล่ายังมันมีการก้มไปแล้วจากไซมอนแล้วต้องปิดทางฝั่งของมะนาวให้ได้แล้วแบบนี้ถ้าปิดได้มีภาพเหมือนกันในการที่ airdrop มาตัวผู้เล่นตอนนี้ต้องบอกว่าสูสีกันมากครับตามไม่ได้กลืนกันไปเลยฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวเจอเจอเนี่ยเจอไอ้ตาฮานตาฮานใช่ป่าวะไม่รู้นะ ลาตาเบมาแล้ว สามสองหนึ่ง สวย เอาขอดูก่อนดี นมนมจืด
อืม
พอด
อยู่ๆก็กลายเป็นว่าในจังหวะที่ชุลมุนชุลเกกันอยู่เมื่อสักครู่นี้ครับดูไว้ครับสามารถชุบตัวเองขึ้นมาแล้วสวนกลับมาได้ทำให้ตอนนี้เนี่ยจำนวนของผู้เล่นเนี่ยมีใกล้เคียงกันเลยครับแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยทั้งดูไว้แล้วก็ทางฝั่งของเซเว่นพยายามจะเก็บ
เอ้า อะไรวะทำไมโดนอ่ะ อ่ะมาโค ค่อยๆค่อยๆมึงฟังกูทำได้ เบต้ามึงโหดอยู่แล้ว เบต้าอย่าให้เสียสวยมาก
airdrop มามีไม้ไล่ตีกันตรงนี้ก็เรียบร้อยครับเป็นดูไว้ที่หายไปเหมือนกันตัดภาพมาเทเลอร์เทเลอร์พยายามจะแทงมาที่ทางฝั่งของเจตที่กำลังชุบอยู่แต่ว่าโดนไปโดนมามันโดนเพื่อนสิแล้วกลายเป็นว่า airdrop โดนเก็บไปแล้วโดยมาร์กี้ของดูไว้ฮะ
ไม่ไหวมาโก้ไม่ไหว โดนอีโมแน่เลยมึงไอ้เหี้ย เออ ทีเดียว เออ เอ้า โอ้แล้วไอ้ดอกแม่งซวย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  ไอ้เหี้ยซวยจริงนะกูบอกให้ถ้ามันเก็บไอ้ดอกได้มันได้ไปแล้วด้วย
เอาเรียบร้อยแล้วครับฝั่งดูไว้ครับเหมือนกับว่ามีไม้ตายช็อตเด็ดแน่นอนถ้ามี airdrop อยู่แบบนี้แล้วเซเว่นแกลีกลับมาเป็น
โอ้โห คนเท่าๆ
สิบแปด สิบเก้า คนไม้ไหลมาเรื่อยๆจากการชุบของเซเว่นแต่ว่าตอนนี้เจออุปสรรคมาเพราะสามคิวจริงๆมาจากฝั่งของดูไว้แล้วแกไล่คิวอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ทางฝั่งเซเว่นได้รีเอายังไงโซเบิร์ดเมใส่จงมาและมีการใช้เลยหรือเปล่าคุณผู้ชมใช้มาแล้วนะน้องต้านะแล้วเรียบร้อยเลยฮะเกิดมา
เอาสักทางเอาสักทาง เอาสักทาง อีกทีเดียว
อืม
เป็นยี่สิบกว่าคนครับตอนนี้แต่ว่าทางฝั่งของเซเว่นแกก็ตัดลงมาทำให้ดูไว้ในการใช้
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ยมึงเอาทีมันดีโซ
airdrop ตรงนี้ยังกลับมาสูสีในเรื่องของจำนวนคนกับเซเว่นอยู่นั่นเองครับ
ทีเดียวเองเออ
โอ้โหกลายเป็นว่าใช้มาตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ไหว ไหว
โอ้
ฟื้นขึ้น
ไหวชิ
ย
มาหายไปรัวๆเลยตอนนี้เหลือสิบเหลือเก้าคนแล้วครับสำหรับดูไว้ครับฐานภาพมาที่วาคิวตรงนี้ครับพยายามจะชุบที่เทเลอร์พยายามจะอุ้มหนีออกมาแต่ว่าก็โดนไล่คิวไล่แทงมาเรื่อยๆครับดูไว้ก็พยายามจะชุบขึ้นมาในขณะเดียวกันเซเว่นเองตัวจำนวนของผู้เล่นก็ลดหลั่นลงมาเหลือสิบห้า
ว ไหวชิว วากิวอะไรไม่มี มา สวย เอาหน่อยเอาหน่อยปิดตัวชุบหน่อยเหอะขอร้องละ
สิบหกเลยครับแต่เนี่ยครับตัดภาพมาดูเนี่ยเซเว่นก็พ ยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาเรื่อยๆครับเช่นเดียวกันกับทางฝั่งของดูไว้ครับที่พยายามจะ reset เพื่อนมาอย่างโทมัสตรงนี้ที่กำลังจะโดนชุบขึ้นมาเหมือนกันตัดภาพมาที่ปายเห็นแล้วว่าเขากำลังอุ้มศพไปครับเล็งรออยู่แล้วครับว่าจะหามุมปะหามุมตีให้ได้อย่างเล็งอยู่ครับพยายามจะวันปอกเข้ามาแต่มันยังไม่ได้จริงๆฮะ
โอ้โหไอสัตว์ สูสีจัดสูสีจัดสูสีจัด สูสีจัด
อืมก็พยายามที่จะดึงกันอยู่นะ
อืม
เอาหน่อย
ตั้งผมกลับกลับมาสู่สีอีกแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นเยอะเดี๋ยว
โอ้
อ้า
ฝั่งนี้น้อยฮะตอนนี้ลดหลั่นกันไปแล้วดิเมชั่นจากต้นมากันที่เรียบร้อยเก็บมาสอง kill ติดๆจากฝั่งของดูไว้ไล่ปิดทางฝั่งของเซเว่นไปได้มาจากเซเว่นแกก็รีแบบไม่ลดหลั่นอยู่เหมือนกันแต่ดูไว้แกชุบกลับมาเป็นยี่สิบเอ็ดคนเข้าไปแล้วแล้วไม้ตรงนี้เสิร์ฟมาได้สาม
โดนพลิก โอ้โหกูว่าโดนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยยี่สิบสองแล้ว อะไรวะ
kill มาจากฝั่งของเซเว่นเช่นเดียวกับพอท้าว่าตอนนี้ก็เป็นถึงสองคนด้วยกันครับทำให้ฝั่งเซเว่นตอนนี้เหลือเพียงสิบคนเท่านั้นจำนวนคนต่างกันเรียบร้อยฮะ
โดน นี่โดนเลย
เริ่มตกเหลือหลักหน่วยแล้วนะครับเซเว่นครับเริ่มเจออุปสรรคเพราะว่าฝั่งของดูไว้แกเหมือนจะ
หลักหน่วยน่ากลัว
kill ทีเดียวแล้วหาย สามสี่ คนเลยครับเอาแล้วฮะเริ่มที่จะมีภาพหรือเปล่าแบบ
อืม
อ๋อสิบสิบห้าโอ
นี้เริ่ม boost damage มาจากมอสเบิร์ดมายังไงโดนหลังไล่แต่งมาต้องรอดูกันสอง kill มาแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนคนเนี่ยเป็นหลักหน่วยกับหลักสิบซึ่งต่างกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยครับต้องระวังให้ดีฮะทางฝั่งเซเว่นครับ
เค เซนเซน เซนโชว์ของหน่อย โอ้โห ผิดไม่ลงคงต้องเลียวอ่ะเฮียจริงๆนะ
อืม กลายเป็นว่าตอนที่นำดูไว้อยู่เนี่ยปิดไม่ได้ครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยดูไว้เหลือประมาณนี้เลยครับประมาณแปดเก้า
ตากับตัน โอ้โห ไอ้เฮีย
คนแล้วทางฝั่งเซเว่นเนี่ยเหลือประมาณสิบ
อะไรวะ
สิบสี่ สิบห้า คนใกล้เคียงกันแต่พอมันกลับฝั่งมาแบบนี้เซเว่นตั้งเกมของตัวเองขึ้นมาไม่ได้ครับแล้วกลายเป็นว่าโดนไล่ปิดมาแบบนี้เรื่อยๆจนเหลือสองคนเข้าไปแล้วครับซึ่งหนึ่งในนั้นกำลังจะโดนแทงอยู่เรื่อยๆและเหลือคนเดียวแบบนี้เรียบร้อย
<sighs> ไม่มันลั่นแต่มันโดนเว้ย โห
โอ้โห
ครับดูไว้สามารถพลิกกลับมาได้นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอ้โหคู่นี้เดือดนะ
เฮียแต่เล่นนานนะคู่เนี้ยถ้าเทียบคู่อื่นอ่ะ
คู่นี้แข่งกันสี่นาทีเกือบห้านาทีอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมครับเซเว่นดูไว้
ถือว่าแบบ เอาเรื่อง ไม่ผมว่าผมผมว่าผมว่าได้เว้ยมีภาพเว้ยมันมันมันแค่ปิดไม่ลงอ่ะจริงๆปะ
ค่อนข้างเป็นอุปสรรคครับสำหรับเซเว่นนะในการที่จะ เจอกับดูไว้แบบนี้ซึ่งดูไว้เนี่ยก็
เหมือนมันเล่นกันไม่เคลียร์เออ
เหนื่อยอยู่เหมือนกันในการเจอเซเว่นต้องบอกว่าดูไว้ทั้งสอง
อืม
ผมว่าชนะผมว่าผมว่าผมว่าได้ผมว่าแก้ได้พี่มองแก้ได้
ทีมไม่ว่าจะเป็นดูไว้เดอะเจนหรือดูไว้ปกติเนี่ยเจอกับทางฝั่งของเซเว่นเนี่ยค่อนข้างที่จะปาดเหงื่อเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเมื่อวานที่ทำการแข่งขันดูไว้เดอะเจนจะชนะเซเว่นได้แต่ก็จบในสกอร์สามต่อสองนะต้า
เออผมว่าไหวผมว่าไหว
ซึ่งวันนี้เนี่ยเซเว่นเจอกับดูไว้ทีมอย่างดูไว้ปกติเนี่ยตอนนี้คือเหนื่อยอยู่เหมือนกันกว่าทางกว่าฝั่งของดูไว้จะชนะมาได้นะนี่แหละฮะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยต้องดับเครื่องชนกันแล้วนะตั้งเราเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณยังกักอยู่เนี่ยอาจจะทำให้คุณได้กลับบ้านได้ซึ่งอย่าลืมว่าในการแข่งขันของคู่นี้คือสายล่างนะคุณผู้ชมครับถ้าแพ้นะกลับบ้านในทันทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ครับระหว่างเซเว่นกับดูไว้ฮะถ้ามีไม้เด็ดอะไรเนี่ยต้องงัดออกมาแล้วผมว่าถ้าเก็บไว้เนี่ยมันจะเป็นภาพอาจจะไม่ได้ใช้ก็เป็นได้ตอนนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมครับส่งแรงใจแรงเชียร์เนี่ยมาเชียร์กันนะครับในช่องแชทไม่ว่าจะเป็นทวิตอ่าทวิตหรือ
อืม
YouTube นะคุณผู้ชมพิมพ์มาได้เลยระหว่างเซเว่นกับดูไว้ตอนนี้กำลังใจสำคัญสุดๆครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วซึ่งบอกเลยนะว่าเซเว่นไม่หวานสำหรับทางดูไว้แน่นอนแล้วก็ดูไว้เองก็ไม่หวานสำหรับเซเว่นครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจากที่เราเห็นเลยนะครับดูไว้เองเป็นอีกหนึ่งทีมที่โอ้โห
ไม่หวานไม่หวาน อืม
ยื้อสุดชีวิต ล้มไปแล้วเนี่ยจำนวนคนน้อยกว่าเซเว่นหลายรอบมากครับแต่สุดท้ายพลิกกลับมาแล้วมาชนะได้ครับฉะนั้นแล้วครับ
อืม
ประมาทไม่ได้เลยครับทั้งคู่ครับวันนี้มีอะไรต้องใส่ให้สุดครับแพ้ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนั่นเองครับตัดภาพมาที่ราวที่สองกันตอนนี้กำลังใส่นัวกันเลยครับสุดท้ายเกิดศพขึ้นมาแล้วไปที่เรียบร้อยครับมาโก้ฟาดทีเดียวโดนไปสองหัวครับที่กายเลเจนมาโก้พยายามจะลากไม้คมๆมาอีกหนึ่งทีครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับเจอกับแรมพาร์ดแรมพาร์ดโดนไปเรียบร้อยเลยครับผมตัดภาพมาที่ไซมอนตรงนี้พยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาที่หมู่เชียน
ศิลาเปิดก่อนเลยไวะไอ้เฮีย โอ้โห บัตเตอร์พอสหมูเชียน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ยังได้อยู่ ไม่โดนปิดหรอกมุมเนี่ย
หมู่เชียนกำลังจะลุกได้ไหมไม่รู้แต่ว่าวากิวมาไล่แทงแล้วที่เรียบร้อยแต่วารี่ตรงนี้เจอกับไปไปยังไงพยายามจะลากไม้มาแต่ยังไม่ได้ครับดูไว้เปิดมาเนี่ยถือว่าเริ่มเกมต้นเกมได้ดีครับเก็บเซเว่นจนเหลือสิบห้าคนแล้วฮะ
อืมน่าสนใจคุณผู้ชมครับตัดเซเว่นมารอบนี้ดูไว้แกมาดุครับตอนนี้เนี่ยหนึ่งสิ่งเลยที่จะทำให้ดูไว้ได้เปรียบคือการตัดคนชุบของฝั่งเซเว่นออกไปแล้วเซเว่นตอนนี้เหลือเพียงสิบสองคนเท่านั้นครับบริเวณกลาง airdrop เหมือนกับว่ามีสองคนที่มาดูลาดเหล่าไว้แต่ชอนกับมาโก้เก็บไว้ได้แล้วว่าคิวเก็บมาเหมือนกันแล้วเจ็ดครับเก็บมาแล้วชอนเดี๋ยวไปคิวมาจะเป็นเพื่อนตัวเองไปฮะแต่ว่าฝั่งของเซเว่นครับคนเริ่มหายคุณผู้ชมมาไฟนี้ค่อนข้างเห็นภาพไวครับเพราะว่าดูไว้แกเปิดเกมมาได้ดีฮะต้าตัดตัวเล่นของดูไว้
ไอ้เฮียไม่ดีว่ะ ต้นไฟไม่ดีเว้ยจริงๆว่าต้นไฟมึงต้นไฟมันโดนว่ะ ต้นไฟโดนแบบหายหายก่อนเลยอะ เนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกไฟเนี่ยยี่สิบเอ็ดต่อแปดอะไม่มีทาง
อืม
ไอ้เฮียไวจัดเลย
ต้องขออภัยตัดตัวเรื่องของเซเว่นออกไปตอนนี้เหลือหลักหน่วยเข้าไปแล้วฮะและไล่ตอนมาแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า
เครื่องติดยังทันนะน้อง อันนี้กูพูดจริง
ยากแล้วฮะสำหรับเซเว่นในราวนี้น่าจะเป็นภาพ สองศูนย์ จากดูไว้ขึ้นนำต่อเนื่องแน่นอนครับ
เครื่องติดตอนนี้ยังทันนะ
กลายเป็นว่าภาพคนละเรื่องกับราวแรกเลยครับราวนี้เหมือนกลายเป็นว่าดูไว้เปิดเกมมาในช่วงต้นเกมได้ดีจริงๆฮะ
หมายถึงจบจบตรงเนี้ยไปก่อนอะ แมปเนี้ยมึงจำได้ไหม สิ่งที่มึงทำได้อะ เชื่อมั่นในหินดิ
ทำให้สามารถปิดเกมไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆจนสุดท้ายครับคิวไหลในขณะที่ดูไว้เนี่ย
ดูไว้มันเริ่มเข้ามืออ้าวพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบเนี้ยถ้าชนะ ก็นั่นแหละเซเว่นมันเริ่มเข้ามือแล้วเหมือนกันจบ ได้ได้เล่นดิ ได้เล่นดิ เสียดายเสียดาย นิกกี้ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขาเล่นผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นอะไรกันเบ้าง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดตามขนาดนั้น มันมันไม่ใช่ว่าไม่ติดตามขนาดนั้นมันก็เปลี่ยนอาวุธกันไปเรื่อยเปล่าในทีมเขาเราไม่รู้ เราจะไปรู้ได้ไง ใช่ปะล่ะ win แรก win แรกมีผล win สองมีผลแต่ไอสัตว์แต่ win สามไม่มีผลเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตอนนี้ไอไอกัปตันกับพวกพี่ม็อกกับพวกไอเบอะไรอ่ะมัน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 บูมกันอยู่มึงรอมันก่อนดิ
ว่าใน fight แรกเนี่ยโดนกลืนไปค่อนข้างที่จะไวครับเลยทำให้ดูไว้เนี่ยเห็นเขาได้เปรียบในจังหวะแรกจะเปิดคิวได้เยอะ
ไอเหี้ยมึงรอก่อนมึงรอก่อน ไม่ต้องทำเอา ฟังนะ ไม่ต้องทำเอาเดี๋ยวลั่นเลยจบแค่นั้น
พอตรงนั้นเนี่ยบุกแบบโอ้โหต้องบอกว่ากลืนได้ไวเลยนะครับจากหลักสิบสู่หลักหน่วยไม่ใช่เรื่องยากเมื่อสักครู่นี้เซเว่นต้องแก้เกมให้ดีแล้วนะครับหากปล่อยอยู่แบบนี้ในราวที่สามเนี่ยเซเว่นต้องกลับบ้านในทันทีฮะต้องรอดูแล้วเลยครับระหว่างนี้นะจะทำเอาแล้วนะต้านะน่าจะพูดคุยกันแล้ว
เลอลูกบ้าไปเลย
อืม
ว่าจะแก้เกมยังไงนะฮะซึ่งในแผนที่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างด้วยนะคุณผู้ชมมาในส่วนของพ็อปชุบเนี่ยก็พอมีอยู่อ่ามีพออยู่สมควรอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งการที่เซเว่นจะพลิกกลับมาชนะได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกัน
อืม ทำเอาไงกูว่าแล้ว
นะฮะต้องใช้ต้องบอกว่าต้องความแข็งเลยนะครับตายยากๆหน่อยในการเปิด fight คือต้องเป็นภาพที่กลับกันคือเป็นเซเว่นได้กลืนในจังหวะเมื่อกี้สินะก็อาจจะเป็นภาพเซเว่นที่เอาชนะไปได้
ถ้า พี่พี่ตาเขาทำอะไรอะ
ในตรงนี้เนี่ยมันวัดในส่วนของ skill play
ใช้ยี่สิบเจ็ดนะ พี่
เราลองถามพี่ตาได้ไหมว่าผมอยากเป็น
ตอนนี้ใช่ไหม
ผมอยากเป็นหัว
ปรับเป็นจอ Windows เล็กลง
หน้าสภา
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
ที่
FiveM เต็มจอ
มากับ
เปล่าเขาให้ FiveM
<laughs> มึงว่าพี่ตาเขาจะตอบกูว่าไงวะแชท
เฮียไปสั่งผมนอนน้อยอ่ะ
อืม
ลองปรับดูก็ก็ลองลองปรับให้มันเล็กลง
แพงไรนานๆจ่ายทีมึงรู้ไหมแก๊งกูไม่จ่าย
ผมอยากเป็นหัวหน้าสภาที่สองจุดศูนย์สมัครใครครับพี่
อืม เพราะว่าถ้ามันเต็มจอ
มาเลยไปมาเลยมาเลยครับเป็นเลย ว่างอยู่ครับว่างอยู่ตอนนี้มีพี่อ้วนยืน standby ให้อยู่นะฮะหัวหน้าสภาสองจุดศูนย์
หนูขอสภาคนนึงได้ไหมครับหนู
เอา
ตอบ
จะซื้อเพน
เรื่องฮะ
ได้เอากี่ขวดครับครอบครัวหรือแก๊ง
หนูเป็นแก๊งค่ะ
พี่บ๊อบก็เชียร์อยู่ปะ
กี่ขวดคะ
สี่สองเก้าศูนย์ครับ
เอาหนึ่งร้อยขวดค่ะ
เอ้ยนี่ไงว่าแล้ว
เพื่อน
let's go
ดูเลยครับว่า
ไป
จะเป็นอย่างไรต่อมาหมูเชียนครับยืนดักอยู่เช่นเดียวกับไซมอนครับตอนนี้เหมือนกับว่าเริ่มที่จะขึ้นช้าหน่อยแล้วแต่ว่า fight เนี่ยชนกันแล้วครับคุณผู้ชมครับซึ่งสองคิวมาจากฝั่งดูไว้ตัดตัวของเซเว่นลงเหลือ
ตัดกันเองทั้งนั้นจริง
ยี่สิบสอง คนครับอ๋อมีการสวนกลับมาอยู่เหมือนกันตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันแล้วเราต้องรอดูจังหวะโนโนแบบนี้ซึ่งดูไว้ก็มีการก้มลงชุบโดยไวที่จะ refight กลับมาตัดทางด้านของเซเว่นเหลือเพียงสิบเก้าคนยังนัวอยู่ฮะและ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ แต่เคียวเดียวเรื่องนะ อยู่เหลือแค่แบบสี่แล้วนี่ใช่ปะ
refight อยู่เรื่อยๆฮะต้องรอดูครับคุณผู้ชมครับว่าเซเว่นพอเจอแบบนี้แล้วเริ่มจะโดนกลืนอีกแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยยังห่างกันไปมากนะก็ยังพอมีภาพอยู่เหมือนกันละหาเนี่ยเหมือนว่าจะเก็บ airdrop แล้วมีปืนปืนยิง cover ให้ตอนนี้ต้องตัดให้ได้ขนมจีนขนมจีนดูเบตามายังไงเรียบร้อยตามไปหนึ่งคิวมาแล้ว
มีมีภาพนะมีภาพไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ กูมึง มึงเอาได้ airdrop ได้ใช่ไหมเนี่ย เก็บได้ปะ ตีดิเบ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเบตายสัส
สิบสามคนต่อ สิบเก้า ห่างกันถึงหกคนด้วยกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะซึ่งถ้าเซเว่นยังโดนไล่ต้อนอยู่แบบนี้แล้วดูไว้ได้ airdrop มาเนี่ยโอ้โหเกมอาจจะจบได้เลยครับ
ดูไวเซตนี้คือดูไวเซตหลักปะ ดูจากชื่อเนี่ยคือเซตที่แบบ พวกเล่นวอตปะ ไม่ใช่เนี่ยวอตยูนิเวอร์เซลนี่ไง
ซึ่ง ทางเซเว่นครับ ตอนนี้เนี่ยต้องถึงเวลาปลุกความเป็นซอมบี้ในตัวเองแล้วครับ
สิบหกได้อยู่นะ
ต้องฟื้นกลับมาให้ไวครับ
สิบเจ็ด
ต้องชุบกลับมาให้ได้ครับไม่งั้นเนี่ยจะโดนตีห่างออกไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับ
ยังมีภาพนะเว้ย ยังมีภาพนะ
แต่ตอนนี้ครับเซเว่นเองก็ขึ้นมาถึง สิบเจ็ด คนแล้วครับ ไล่เรียกกันมากับทางดูไว้เป็นที่เรียบร้อยครับผม
นี่ไงไอเดียเล่นปืนแล้ว
แต่ว่ามาโก้ไปฟาดพอชมาแล้วจงครับไปเก็บมาเหมือนกันทำให้ทางเซเว่นเองก็ขึ้นมาแล้วก็โดนลดหลั่นลงไปดูไว้เองก็เช่นกันตัดภาพไปที่บัสเตอร์ตรงนี้ลุกขึ้นมาโดนช้อนฟาดหัวไปอีกหนึ่งทีตัดมาที่เซฟเซฟพยายามจะไล่แทงกับบังแซมอยู่แล้วเหมือน
เอ๊ะ มันคือเดียไหนวะ แม่งไปรู้ไปเรียกเขาเหมือนสนิทเลยขอโทษนะครับ กูไม่รู้จักนี่หว่าลืมโทษที สวยหมูเชียน มันเก็บอีกแล้วน่ะมันเก็บอีกแล้วน่ะเซฟ
จะมีทางฝั่งของดูไว้นะครับในการเก็บ
เอา
airdrop อยู่เหมือนกันครับเซเว่นตอนนี้ครับเหลือ สิบสอง คนแล้วดูไว้เหลือ สิบหก คนและเซเว่นลดลงมาเรื่อยๆด้วยครับ
โอ้โหไอ้เฮียเฮียละ เฮียละ
อืม
มันไม่ได้ตีเลยตายแน่เดี๋ยวโดนขี้หลังมึงคอยดูนั่นเนี่ย
อืมยังไงครับผู้ชมยังไล่กันอยู่ครับซึ่งเซเว่นก็พยายามที่จะดื้อในการชุบเข้าไปก่อนแล้วเอาครับตัวผู้เล่นห่างกันไม่เยอะครับตอนนี้ปั๊มขึ้นมาถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดเยอะแต่ว่ามุมตรงนี้มาโก้พยายามที่จะงัดเข้ามาเพื่อที่จะบูท
โอ้ เฮ้ยเกิด เออ
โอ้
ให้โดนหัวแต่ว่าเกิดสองเลยแบบนี้รีไฟกลับมาเช่นเดียวกับดูไว้โอ้โหขวามือทิวฟีดมาเป็นสี
โอ้โหไอ้เฮียสีขาวอย่างเยอะเลยโอ้หมด
โอ
ฟ้าหมดเลย
โอ้โห
้
คุณผู้ชมแบบนี้ไม่ดีก็เซเว่น
หมดแล้ว
โอ
นะหลังจากที่รีกลับมา
้
เมื่อกี้
พยายามที่จะรีมาแล้วแต่ว่า
มันไม่ได้สู้เลยเว้ยคือมันชุบเกิดจริงนะแต่พอเกิดมามันก็
kill feed โอ้โหแล้วมะนาวใช้ airdrop ฮะตาชุบ
อื
ตายเลยอะ
อยู่แบบนี้ยี่สิบสองต่อเจ็ดหลักสิบสู่
ม
จีจีไว้เฮียไอ้เฮีย
อ่าหลักสิบต่อหลักหน่วยแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่ ไม่เป็นไรน้อง
เซเว่นน่าจะโดนปิดเกมแน่นอนครับโอ้โหแบบนี้ยากแล้วล่ะฮะแล้วจำนวนคนลดลงมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวมาแข่งกันในเมืองไอ้เหี้ยในเมืองเขาเดี๋ยวมีแข่งมีชิงลงชิงแลนด์ไหมไม่เป็นไรไม่น้อง
ไม่น่าเป็นปัญหาแล้วสำหรับดูไว้การันตีได้แล้วว่า
จี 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 ครับจี จี ครับ
ดูไว้ฮะทำได้และเข้าสู่ในรอบต่อไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์นั่นเองครับ
โอ้ยเหี้ยเสียดายว่ะ ไม่เอาเอาจริงๆว่าตอนแรกอะในใจกูคิดว่า
อืมเรียบร้อยจริงๆครับผม คือแตกต่างราวที่สองคือ
กูคิดว่ามันชนะดูไว้นะ ไอเซตพวกเนี้ยไอ้เหี้ย เสียดายว่ะ
มันน่าเก็บ เสียไปเยอะมากครับคิว
โอ้ เหี้ย ไม้เพื่อนเพื่อนไม้แบบไม้พี่พี่พี่บัสพี่อะไรไม่ออกเลยเหรอวันเนี้ยใช่ปะ เสียดายว่ะตอนแรกแบบ คิดว่าแบบเออ โห ไอ้รักใช่มันเดิม ตอนนี้มันเหลือกี่ทีมวะเนี่ยอยากดูตารางอะ ต่อไปคู่ต่อไปคู่อะไรแข่งอะ เอา DMH ลง <sighs> ช่างมันเถอะ DMH อะ จี คิว สามสองเหรอ โอเคมา เรามาสิ่งเรามาเล่นในสิ่งที่ควรเราสิ่งที่เราควรทำกันดีกว่า